สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนภาษาของตัว K9 Pro Plus กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เสียบสายนะครับ ให้มันมีพลังงานนะฮะ กดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น
The temperature is normal.
อันนี้คือภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับ เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ กดตรงปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดตัวนี้นะฮะ กดปุ๊บหน้าจอเขาจะเปลี่ยนไปนะครับ ปุ๊บ อันนี้คือเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนองศานะครับ องศาเซลเซียส เดี๋ยวเป็นฟาเรนไฮต์ก็ได้นะครับ แล้วก็กดตัวที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวปุ่มตัวนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเขาจะไปหน้าถัดไปนะฮะ แล้วก็ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาจะไปหน้าถัดไปนะฮะ ตัวนี้นะฮะ อันนี้นะครับ จะเป็นนะครับวัดอุณหภูมิคนนะฮะ กดอีกทีอันนี้จะเป็นวัดอุณหภูมิของ คนแล้วก็อันนี้จะเป็นสิ่งของนะครับ นี่ครับ เปิดอยู่โหมดเดิมครับ อันนี้วัดค่าอุณหภูมิสูงสุดครับ คือถ้าสูงเกินนี้เขาก็จะร้องครับ สมมุติว่าผมตั้งไว้สัก 37.5 อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดเกิน 37.5 เขาจะบอกอุณหภูมิเกินครับ แล้วก็อันนี้จะดับเสียงครับ อันนี้จะเปลี่ยนภาษานะฮะ ตรงนี้นะครับ จะ EN อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดซื้อเครื่องมาครั้งแรกจะขึ้น EN นะฮะ เปลี่ยนครับ
Español. 日本語 Português, Italiano. 한국어, Deutsch, Français,
นี่นะครับ
Ruski, العربية.
SA แล้วก็
ภาษาไทย
นี่ครับ TH นะครับ ภาษาไทยนะครับ พอเราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยเสร็จแล้วนะครับ เรากดปุ่ม power นะฮะ ไม่ต้องกดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนภาษานะครับ ไม่ต้องกดนะฮะ กดปุ่ม power ครับผม เรียบร้อยครับ อันนี้คืออัตราการปล่อยเจลนะครับ ปล่อยเจลหรือว่าระยะเวลาในการปล่อยเจลนะครับ อันนี้ปล่อย 0.5 วินะครับ ปล่อยเจลนะครับ เขาจะปล่อยเจลมาปื๊ดปื๊ดปื๊ดลงมาถึงนี่นะฮะ 2 วิเลยนะครับ เราค่ามาตรฐานครับ 0.5 วิก็พอแล้วครับ ก็เปลี่ยนครับ เนี่ยครับ ลองวัดดู
อุณหภูมิร่างกายปกติ
นี่นะครับ เขาจะแจ้งว่าอย่างนี้นะฮะ
อุณหภูมิร่างกายปกติ
เขาก็จะปล่อยอันนี้นะ
อุณหภูมิร่างกายปกติ
นี่ครับ คือการเปลี่ยนภาษาเรียบร้อยแล้วครับผม